เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาต่อ คุยสนทนากับญาติโยมต่อ เมื่อพระจะคุยจะสนทนาก็ต้องคุยเรื่องการปฏิบัติบ้าง เพื่อเป็นการปะหัวม้วน ว่าการปฏิบัตินี้เห็นอะไรบ้าง ประสบการณ์มีอะไรบ้าง ก็ เห็นกายทิพย์นะมีการเห็นกายทิพย์ของตัวเองนี่แหละ อืมเทวดาก็เห็นมาแล้ว พญานาคก็เห็นมาแล้ว ผีก็เห็นมาแล้ว <laughs> ซึ่งก็ไม่แปลกนะไม่แปลกกับ หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นเรื่องผี หลายๆคนที่เป็นนักปฏิบัติ ก็จะมีประสบการณ์ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แล้วแต่วิบากของแต่ละท่านแต่ละองค์ ฉะนั้นก็จะคุยเป็นลำดับลำดับไปว่าเห็นกายทิพย์ตอนไหน เห็นกายทิพย์แล้วเป็นอย่างไร เห็นเทวดาอย่างไร เทวดามีรูปร่างอย่างไรนี่นะก็จะทำให้เห็น แต่ว่าวันนี้ก็เป็นการช็อตสั้นๆเพราะว่าเวลาเขาให้จำกัดเท่านี้ก็จะ ขอเจริญสุขเอาไว้เท่านี้ก่อนก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร